สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวทิพนิชา สุขสุทิศ ดำรงตำแหน่ง นายกองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยเทคโนโลยีตั้งตรงจิตพาณิชยการ ประจำปีการศึกษา 2565 ค่ะ องค์การนักวิชาชีพ เป็นองค์การของนักศึกษาทุกคนที่ร่วมกันจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียน การสอน ด้านอาชีพ ด้านวิชาชีพในสถานศึกษาค่ะ เรียนเพื่อรู้ สู่ปฏิบัติ มีสมรรถนะ อาชีวบริการ สร้างมาตรฐานชีวิต เศรษฐกิจสร้างสรรค์ ยึดมั่นหลักพอเพียง เคียงสังคม สมดุล สู่ทุกรุ่นที่ยั่งยืน อยากให้น้องๆทุกคนเลือกตั้งนายกองค์การ ประจำปีการศึกษา 2566 ที่มาจากประธานชมรมทุกชมรม เป็นตัวแทนนักศึกษามาบริหารจัดการกิจกรรม ขององค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนิษฐาแก้วเกษตรกร เป็นประธานชมรมอาสาพัฒนา คติพจน์ประจำใจ ทำดีย่อมได้ดี ทำไม่ดีมันจะดีได้อย่างไร มาเป็นครอบครัวจิตอาสาด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกนกกรแตงสุข เป็นประธานชมรมอนุรักษ์และสิ่งแวดล้อม สโลแกนนะคะ รักต้นไม้อย่าตัด รักสัตว์อย่าฆ่า รักป่าอย่าทำลาย นโยบายเพื่อส่งเสริมจิตใต้สำนึกให้กับพี่น้อง รักสิ่งแวดล้อมค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายอภิวัฒน์แพทย์จันลา เป็นประธานชมรมวิชาชีพบัญชีครับ คติพจน์ประจำใจของผม บัญชีเรียนรู้คู่คุณธรรมครับ นโยบายของผมมุ่งเน้นการทำบันทึกรายรับรายจ่ายเพื่ออดออมครับ 2โครงการพี่สอนน้องเพื่อมุ่งเน้นให้ทุกคนเข้าใจการบัญชีมากขึ้นครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอิสราหมุนประเสริฐ เป็นประธานชมรมสาขาวิชาชีพการตลาด วิทยาลัยเทคโนโลยีตั้งตรงจิต นโยบายของฉัน 1. รณรงค์ช่วยกันรักษาความสะอาดในวิทยาลัย 2. กล่องส่งรักหรือส่งข้อความมอบของขวัญวันพิเศษ สโลแกน การตลาดก้าวไกล ยุคใหม่ตลาดดิจิตอลต้องชมรมวิชาชีพการตลาดขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายธีรพัฒน์เฉิดวาสนา เป็นประธานชมรมต่อต้านยาเสพติด สโลแกนของผมก็คือ รักอนาคตห่วงปัจจุบัน อย่าไปพัวพันกับสารเสพติด นโยบายของผมก็คือ สมัครใจเข้าบำบัดไม่เสียประวัติไม่มีความผิดครับผม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิภายางนุ่ม เป็นประธานชมรมศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ คติประจำใจก็คือ อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะ นโยบายก็คือ เราจะจัดหาเวรในการนำสวดมนต์ตอนเช้าทุกๆวัน 2. เราจะมีการฝึกสวดมนต์สรพัญญาและสวดโอเอตอนเช้าและตอนบ่ายเป็นเวลา1 ชั่วโมงค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปางทิพย์เย็นใจ เป็นประธานชมรมวิชาชีพการท่องเที่ยว คติพจน์นะคะ รักชาติให้ยืนตรง ถ้าอยากให้วิทยาลัยมั่นคง เลือกการท่องเที่ยว นโยบาย อนุรักษ์วัฒนธรรม ค้นหาประสบการณ์แปลกใหม่ เพิ่มพูนความรู้รอบตัว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิชาพัฒน์ กลิ่นสุคน เป็นตัวแทนประธานชมรมทักษะพื้นฐาน คติพจน์ประจำใจ ความพยายามครั้งที่100ดีกว่าคิดท้อถอยก่อนที่จะทำ นโยบายของเรานะคะ ถ้าได้เป็นนายกอวท จะส่งเสริมกิจกรรมความสามารถต่างๆ ปรับปรุงภายในวิทยาลัย ให้น่าเรียนน่าอยู่ สโลแกนของเรานะคะ กาแฟต้องเบอร์ดี้ ถ้าอยากได้นายกดีๆ ต้องเลือกพี่สิคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายณัฐพล บุญมี เป็นประธานชมรมกีฬา สโลแกนรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย นโยบายเพื่อส่งเสริมให้นักศึกษาได้ออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพร่างกายแข็งแรง เพื่อห่างไกลจากยาเสพติด ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐการ สังทอง เป็นตัวแทนประธานชมรมลูกเสือและเนตรนารีวิสามัญ คติพจน์ของเรานะคะ ลูกเสือช่วยเหลือเอื้อเฟื้อประโยชน์โปรดทำความดี ถ้าดิฉันได้รับเลือกเป็นนายกอวท ดิฉันสัญญาว่าจะทำหน้าที่และพัฒนาวิทยาลัยให้ดีที่สุด ขอบคุณค่ะ
องค์การของเรามากล้วนหลายช่างถนัดหลายทางที่ร่ำเรียนมา ช่างศิลป์เทคนิคนักเกษตรร่วมพัฒนาให้ก้าวหน้า นักธุรกิจคหกรรมช่างฝีมื พวกเราชาววิชาชีพทั้งหลาย ต่างมุ่งหมายช่วยกันสรรสร้าง สายอาชีพของเราให้ก้าวหน้า ทุกทางเราชาวช่างมาร่วมแรงร่วมใจกันสร้างความเจริญ